บ
สวัสดีครับผมรณชัย ก.วุฒิชัยครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยสามสิบสามครับ
อ่าเป็นไงมาชั่งผ่านไหม
ก็ผ่านครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ก็สามสี่โลครับ
ครับซ้อมอยู่ที่
ที่ปอพีรพัฒน์ครับ
ปอพินพัฒน์นะว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่นี่
ครับ ก็มีเพื่อนพี่น้องๆในค่ายครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็สามอาทิตย์ได้ครับ
ครับผมพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
กับเพชรศิลา
พี่เพชรศิลานะเคยเจอพี่เขาไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเก่าๆพี่เขาไหม
ดูอยู่ครับ
เป็นไงพี่เขามีอะไรบ้าง
ก็มวยฝีมือครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็เราดูบนเวทีครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ที่อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยนะก็ชกรอบเย็นใช่ไหมเป็นไงวันนั้น
ครับ ครับ ก็แพ้ครับ
แพ้
แพ้จอมเดชครับ
แพ้จอมเดชมาแพ้มากี่ไฟต์แล้วเรา
แพ้มาสองไฟต์ครับ
สองไฟต์อ่ะเคยมาชกที่นี่ยัง
ยังครับ
ยังเลยแล้วชกเที่ยงด้วย
ครับ
มันจะมีปัญหาไหม
ไม่ครับ
พอได้นอนเต็มอิ่มเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม อายุยี่สิบสามครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ปล่อยปล่อยหกสิบสี่หกสิบห้า
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับครบเครื่องครับ
ตาซ้ายหรือขวา
มวยขวา
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ชกมวยมาทั้งหมดประมาณ
เจ็ดสิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ